อุทิศเสียงหัวเราะให้กับประชาชนโดยแท้
ครับ
สังคมให้ประโยชน์กับเรามากเราก็เลยต้องทำประโยชน์ให้กับสังคม
ใช่
ก่อนอื่นเป็นอะไรที่เป็นทางการสักนิดหนึ่ง
ครับ
ช่วยกันนะครับต่อต้านยาบ้า ยาเสพติดตอนนี้ระบาดไปตามสถาบันการศึกษาเยอะเหลือเกิน ฟังข่าวครั้งสุดท้ายว่าแถวจังหวัดอ่างทองนี่ระบาดมากที่สุดในประเทศไทยและเป็นจังหวัดบ้านผมซะด้วยใจหายเหมือนกันในที่ไปสุ่มทางปัสสาวะและเลือดดูกลุ่มนักเรียนหญิงยังมีการเสพยาบ้ากันมากเราช่วยกันนะครับเราช่วยกันมหันตภัยที่ร้ายแรงมากรู้แหล่งขายรู้แหล่งผลิตแจ้งเบาะแสไปทางกรมตำรวจหรือมหาดไทยก็ได้เราต้องช่วยกันลูกหลานของเราตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวนี้เริ่มรู้จักยาบ้ากันหมดแล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นเราจะมีคำกลอนอยู่หนึ่งคำก็ขอเชิญครับ
ยาบ้าฆ่าชีวิต คนกินตาย คนขายอยู่ขวามือ
คนซื้อใส่หมวก
ถอดทำไมอะพี่
ดันมาใส่วันนี้
เออ
คนเรา ไฟ
หมวกแก
มันเป็นเป็นพื้นฐานเมื่อเมื่อกี้พูดถึงเพลงเดี๋ยวนี้เพลงเนี่ยพูดถึงเพลงเนี่ยผมผมเป็นคนที่ชอบเพลงที่ที่ฟังแล้วมันเป็นกลอนมันเป็นสัมผัสมันเป็นวลี
อ่าฮะ
สวยๆคุณคุณร้องได้ไหมเพลงนี้ตลกคณะไหนไม่ร้องก็ถือว่าเชยที่สุดแต่ของเรามีทั้งนักร้องและนักเต้น นี่นี่คุณคุณร้องได้ไหมฮะ
สาวเทคนิคตากลมผมยาวและใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจน้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยและใส่ใส่ ไม่ลองจีบแล
ชอบก็ให้แม่มาขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นมันขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ชอบและให้แม่มาขออย่ารอให้ถึงปีนะเฮ้ บ้า
คนละเพลงคุณร้องไม่ได้ไงเนี่ยถูกแล้ว
ของผมเป็นเมทัล
ดีเมทัลเพราะว่าถ้าเป็นเป็นเมกาแดดยาใช่นะ
อย่า
เห็นไหมรูปโปสเตอร์เขาเอาเด็กไปแขวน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 
หน้าเสียว
เสียว
หวัดเสียว
แล้วถั่วแระไปฆ่าทำไมตั้งห้าศพ
มันไส้เจดำ
แหมเปลี่ยนสีใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนสีพูดถึงเพลงถ้าเราทำอย่างนี้ธรรมดาเราทำเป็นเป็นแบบละครเพลงดีกว่าอ่าละครเพลงใครใครเอาใครใครรูปหล่อไปยืนข้างหน้าอ่า
พี่ผม
โอเคงั้นไอ้ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดรายการจอร์ดเล่นเพราะคนคนหล่อส่วนมากจะไม่แสดงตัวนะฮะ
อ้าว
คนขี้เหร่นี่จะรีบออกไปข้างหน้าแล้วทำอย่างนี้คนขี้เหร่นี่คนหล่ออ่ากระลอกดีกว่ากระลอกเป็นเป็นเป็น
นางเอกได้ไหมพี่
เป็นพระเอกแล้วกัน
โอ้ชอบชอบนางเอกเอาพระเอกก็ได้พี่ผม
เป็นพระเอกคนที่เป็นเป็นนางเอกอ่าคือคือในในในเรื่องเรื่องเนี่ยเราสองคนเป็นผัวเมียกัน
ครับผม
พอเป็นผัวเมียกันทีเนี้ยตัวเองไม่อยู่
อืม
ตัวเองไม่อยู่ไปธุระพอพอดีก็เซลแมนนี่เขามาส่งตู้เย็นมาส่งตู้เย็นเมียอยู่บ้านคนเดียวเมียไม่มีค่าค่าดาวตู้เย็น
ครับผม
ก็เลยดาวไปเลย
อะไรพี่พูดให้ละเอียดแล้วดาวอะไรไปเลย
ละเอียดได้ไงออกโทรทัศน์ <laughs> ก็ก็เลยไม่เป็นไรเมียคนเดียวคือเราไปเดินสายเดียวก็ไม่ได้ก็ยกเมียให้ไปเลย
อ๋อได้พี่
ได้ไหมฮะอ่าโอเคโอเคเป็นเป็นนางเอกอ่า
โอเคครับ
ฆ่ากันให้ตายเอาไว้ทำไมจะได้ละจบเกมสิ้นกัน
อ่ะชูศรีร้องเพลง
ฆ่ากันให้ตายเอาไว้ทำไมจะได้ละจบเกมสิ้นกัน ฆ่ากันให้ตายเอาไว้ทำไม จะได้ละจบเกมสิ้นกันไปเลยละ โอ้ยแม่ทูนหัว เขาเลิกกันทั่วละหากผัวเราไว้ใจไม่ได้อะ ถ้าโอ้ยแม่ทูนหัวเขาลือกันทั่วละหากผัวเราไว้ใจไม่ได้อะ ถ้าการให้ตายเอาไว้ทำไม จะได้ละจบเกมสิ้นกันไปเลยละโอ้ยแสนเจ็บหลัง
หลับหูหลับตาร้องอยู่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดูคนเต้นเลย
ไม่ดูไง
เออแล้วตีทำไมอ่ะ
ทีเวลากระลอกฆ่าฆ่าฆ่าทีเวลาฉันโอ้ยแม่ทุนหัว ลองไปเต้นบ้างสิ
ผมไม่เคยเป็นนัก
ไปเต้น
ผมเป็นนักร้องอ่ะ
ลองเต้น
ผมเต้นแล้วใครจะร้องล่ะ
ผมร้องเอง
อ๋อจอร้องได้เหรอ
ได้
จะร้องเพลงยกเมียให้เพื่อนเหรอ
ตบให้ตาย
โอ้ตัวแรกนี่ปากเหม็นอมตะจริงอะ มาหู
ผมต้องตกใจพี่ไปตกใจทำไมอ่ะ
เอ้าอารมณ์ร่วมผมอินกับบท
ไม่เอาเพลงเก่าล่ะ
เพลงนี้ผมร้องดี
ตบให้ตายนะ
อ่
เออ
โอเค
า
ตบให้ตายตบให้ตายเมียมาง่ายเอาไว้ทำไมมีคุณเหมือนมีคุณแม่เมียแย่ๆคน
บัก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  บัก บักไก่ปาติคิวปาติคิวโปรดการบริการนมเกอร์ เก้า
ขอโทษไม่เคยเห็นสิวเหรอ
เห็นไหมเห็นเห็นผมคอแลมใช่ไหม
ลัดคอลัด
คอรัดให้
แล้วทำไมไม่ตบ
กำลังคานคอลัดข้างหลังเนี่ย
อย่าไปรำคาญต้องตบเลย
ก็บอกแล้วว่าเต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นจอก็ไม่เชื่อมาก่อนเป็นนักร้อง
มัน มันเป็นยังไงล่ะมันต้องทำยังไง
ต้องตบสิพี่โนต
เอ้าแล้วใครใครใครจะเล่นได้แบบหน้าไม่จ่อย
เดี๋ยวผมเต้นให้ดู
อ่าอ่าชูสีร้องอ่าอ่าก็กระลอก
เออดูดู
ตบให้ตายตบ
เนี่ยให้ดังเพียบแบบเนี้ย
ทางนี้
ไอ้
ทางนี้ทางนี้
โอ้ยนึกว่าหลวงจีนมาเที่ยว เนี่ยให้ดังเพียบแบบนี้
อย่างนี้เลยเหรอโอเคได้ได้
ได้ไหมอ่า
ตบให้ตาให้ตบให้ตาให้เมียมาง่ายเอาไว้ทำไมมีเมียดีเหมือนมีคุณแม่เมียแย่ๆทนไม่ไหวตบสักเปรี้ยเอาตบ ตบ ตบตบ ทำอะไรกันนะฮะ
ผมไม่ตลกเล่นหน้า
ขำจัง
ก็บอกแล้วว่าเต้นไม่เป็นจอนก็ไม่เชื่อ
เอาเมื่อกี้ผมเต้นให้ดูแล้วทำไมไม่ดูอ่ะ
ดูแล้วมันจำไม่ได้อะ
จำไม่ได้จริงๆอ่ะเอาเดี๋ยวเต้นให้ดูเที่ยวแล้วกัน
อืม เต้นได้แล้วก็ไม่บอก
ดู
ครับพี่
อ่า
กระลอกเบาๆนะ ดนตรี
ยัง
นี่ <laughs> นี่ตัวเสริม
พี่โน้ต
ฮะ
ไอ้กระรอกมันเล่นไม่รู้เรื่อง
ใครอ่ะ
ไอ้กระรอก
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ขอเปลี่ยนคนได้ไหม
เลือกเอาเลยดีกว่าคุณมากเรื่องพอพอให้เล่นบทเด่นๆคุณก็มากเรื่องนะพอไม่ให้เล่นก็ยืนเฉย อ่ะเอาเลือกเลือกเอาสิ
อ่ะผมเลือกเอง
ทุกคน จะเลือกใคร
เฮ้ย เดี๋ยวคุยกันข้างนอกก็ได้ เต้นเป็นไหม
เต้นไม่เป็นเมื่อก่อนเป็นนักมวย เอาต่อยควายตาย
เต้นนิดเดียว
อันนี้เดียวนะ ไม่มากนะโอเค
ท่านผู้ชมคงอยากจะดูว่าถั่วและเนี่ยจะเต้นเป็นอย่างไรอ่าทีเด็ดเรายังไม่ปล่อยทีแรกเลยครับพักชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวทีเด็ดนะ
ครับผม
และห้ามเรื่องมากนะ
ไม่มีแล้ว
ถ้าเรื่องมากก็เอ้ยจะผูกคอตายเรื่องอะไรแล้วเนี่ยฮะเรื่องอะไร ดูสิมันเถียงซะผมชอกช้ำเลย
ยังไม่ได้พูดเลยพี่
เขาบอกยิ่งกลางแกยิ่งถอยมานี่ไอ้พ่อค้าเกี๊ยวเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ตบให้ตายแต่ให้ตายเมียมาง่ายเอาไว้ทำไม พูดไม่ฟังยังมาเถียงอายบ้านข้างเคียงทนละไม่ไหวตบไหลนักซัดสับเลี้ยงไหลหู้มาเฉียงละไปโยทำไรต่อยให้ตายต่อยให้ตาย ตบให้ตาย ตบให้ ตาย ตบให้ ตาย ตบให้ตายไปเลย ตบ โอ้ย พี่ถั่วและเอ้ย ทำไมเล่นกับน้องพี่โน้ตรุนแรงอย่างนี้
แล้วทำไมอ่ะ
พี่รู้หรือเปล่าว่าจอร์จมันเจ็บ
แกรู้ได้ไงมันเจ็บ
เวลาพี่เอาฉาบตีหัวดังโป๊กจอร์จเขาไม่ยิ้มเลย มันเจ็บเข้าใจไหม
ไม่เห็นเขาบ่นเนี่ย
เขาจะบ่นได้ยังไงพี่เป็นผู้ใหญ่จอร์จมันเป็นเด็กเด็กย่อมพูดไม่ออก
แกบ้าป่ะ
ใครบ้า
แก
คนบ้าที่ไหนจะใส่ทองตั้งสองกะลึง ซื้อสด พี่นั่นแหละบ้าพี่รู้ไหม
ทำไม
พี่เอาอะไรตีหัวจอร์จ
ฉาบ
ฉาบนี่มันทำด้วยอะไร
โลหะ
โลหะโดนหัวอาจจะเกิดโลหิตไหลมาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเจ็บ
แกตีเป็น
อ้าวไม่เป็นผมจะเข้ามาคุยกับพี่หรือนี่การที่จะตีหัวเพื่อนไม่ให้เจ็บต้องให้ฉาบมันอ้าอย่างนี้แล้วกดลงไปจะไม่เจ็บจะดูไหม
ดู
จะตีให้ดูอืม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 
เชิญ
ดังแปะแต่ไม่เจ็บ
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงให้คุณชูศรี พี่ข้างหลังก็บอกมันเบาไปอืม ขออีกทีได้ไหมแต่เอา หนักหนัก
อยากจะได้หนักๆได้เลยจะตีให้ดูอืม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  ไม่ต้องเกรง จอไม่ต้องเกรง ไม่เจ็บหรอกเพราะสีตีเป็น ถึงจะเจ็บก็ทนเอาหน่อยนะ เพื่อผลงานของพี่ชายคุณ อันแน่ทำเป็นนึกไม่ออกว่าพี่ชายชื่ออะไรก็โน้ตเชิญยิ้มยังไงตระกูลปากห้อยของคุณ สวย ตระกูลเขานะปากมีเสน่ห์ ดังแปะแต่ไม่เจ็บ
พี่ชูศรีรู้หรือเปล่าว่าจอร์จมันเจ็บอืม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 
กระลอกพักนี้หน้าหมองหมองเสียงอ่อยสงสัยเมียจะทิ้งไปแล้ว
อ๋อมันติดปอกเด้ง
ไม่เจ็บหรอกเพราะพี่ตีเป็น
พี่ตีเป็นยังไงมันก็เจ็บ
น้องรอกรู้ได้ไงว่าจอร์จเจ็บ
เวลาพี่ศรีเอาฉาบตีหัวจอร์จดังโป๊กคิ้วมันเยินขึ้น
แล้วจะทำยังไงไม่ให้เจ็บ
ไม่ยากเลยพี่ศรีก็เอาฉาบโยนทิ้งไป
เอาเอาฉาบทิ้งไปแล้วทีนี้จะใช้อะไร
เราก็เปลี่ยนมาเป็น ปาตาติก
นี่หรือป้าตาติก
ใช่แล้ว
บางทีบางท่านนั่งไกลอาจจะมองไม่ถนัดว่าในมือผมถือนี่คืออะไรจะให้ฟังเสียงกันดู มันคือปาซาติก ทำไมเพื่อนผมไม่ยิ้มเลย สงสัยเจ็บจด ไม่แตกไม่เจ็บหรอก ภาษีตีเป็นทนหน่อยนะเพื่อตระกูลปากสวย เล่นกล้อง
แต่ โอ้โหขนาดจานพลาสติกหนาๆอย่างนี้ยังแตกแสดงว่าหัวจอร์ดแข็งถ้าหัวจอร์ดแข็งจริงขอเปลี่ยนเป็นขาไม้ได้ไหมจอร์ดเอ้ย
จ้าเอ ไหนใครไม่ได้ยิน อ๋อกลับไปแล้ว เอาไปไหน ตัวต้นเหตุ อะไรอ่ะแกเล่นอะไรของแกเนี่ยฮะปาดสิ ตีไอ้ถั่วแล้ว
ตีฉันนี่โอ้โห โอ้
อะไรอะไรแก
ของฉันนี่หลายอันเลยนะ
ต้องการอันเดียว
ใช่
อ้าวมี มา
เป็นการแสดงนะครับอย่าคิดว่าเรามาเล่นกันซาดิสอย่างนี้ธรรมดาแล้ว
มันไม่เจ็บหรอกนะเพราะมันเป็นพลาสติก
ใช่
เข้าไปใกล้ใกล้
ตีเรื่องอะไรเนี่ยกำลังกินน้ำอยู่ดีๆไปตีถั่วแล้ว เจนอร่อยใครจะซื้อน้ำปลาเชิญทางนี้เลยครับหัวหอมหัวกระเทียมมีมากมาย
มันยังไงอะพี่
เม็ดอ่ะพอจะบรรเทาได้บ้าง
โอ้พี่จุฬาถ้าหากว่าเหม็นมากๆเม็ดเดียวไม่อยู่หรอกพี่ อย่างพี่ต้องกินทั้งโรงงานน่ะ
อ่ะกินผิดกระดาษนี่นี่เม็ดเม็ดอยู่นี่อ๋อ สุดแล้วนี่
กินกระดาษเออเม็ดนี่
เออเช็ดซะเออทุเรศ
สกปรกอะพี่
อ่ะ พี่ศรีก็ให้พี่ถั่วแระอม
หืม อ๋อขอโทษพี่
เออ
อ้าวอ้ำ
พี่ถั่วแระก็แบ่งให้พี่โน้ตครึ่งนึง
อิ่มอิ่ม ผมมีลำไยกระโหลก <laughs> นี่ เหยียบขายังไม่ร้องโอยเลย ทำไมอ่ะร้องโอยกลัวตลกมาอยู่กับทีมงานผมนี่เยอะมากหลายคณะหลายคนหลายทีมคนบอกเออดีนะโน้ตเนี่ยทำให้ตลกมีชื่อมีเสียงจริงๆแล้วพูดผ่านทไวไลท์เลยไม่เกี่ยวกับผมนะฮะเด็กมันมีความสามารถเองบางคนมาอยู่กับผมก็คิดว่าตัวเองดังตัวเองรุ่งอะไรก็แยกไปทำคณะกันเสร็จแล้วไปไม่รอดก็ทยอยกลับมาแน่นอย่างเก่าอีกละ เงินเดือนก็เท่าเก่าแต่ไม่รู้จะจ่ายกันยังไง
ไม่ต้องอายหรอกเต๋อ โอ้โหก็อยากเป็นหัวหน้านี่แล้วไปไม่รอดกลับมาใช่ไหมล่ะ หัวหน้าเขาก็บ่นโธ่ อยากเป็นหัวหน้าทุเลศแล้วก็กลับมา <laughs> ผมมาคนแรกเลยอะ
และแกล่ะเมื่อไหร่จะไปจากฉัน
ยังอยู่กับมึงอีกนาน
โอ้โห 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 พิจารณาเองครับคุณไตรภพ
ในการเล่นตลกเนี่ยนะมันก็ใช้ได้แหละมันไม่มีปัญหามีอะไรแต่ว่าบางทีเล่นเล่นไปแล้วคนดูก็เข้าใจผิด
ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมเล่นกับถั่วแระอย่างเงี้ยแรงๆมันไม่ถูก
ครับ ไม่ถูก
คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าถั่วแระเนี่ยปากเหม็นจริงๆเพราะพวกคุณชอบเล่นเล่นมุกนี้อ่ะถั่วแระ โอ้โห
โอ้โหมึงทำเจ้าของรายการเซขนาดนี้เลย
อ่า ถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมครับไม่ได้เล่นแล้วครับเหม็นจริงๆเออล้อเล่นเหรอกล้า
โอ้ผมเสียแล้วพี่ ไม่เป็นเป็นมุกแหมพี่พี่พี่ต่อยคิดดูถ้าเขาเหม็นจริงผมจะกล้าสนิทสนมกับเขายังไง
เป็นมุก ขนาดนี้เหรอใช่ไหม
ทำไมยืนงั้นนะพี่เออรังเกียจ
ยืนออกจะสนิทสนมกันเลยนะแต่จริงๆไม่จริงนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอ่าไม่เชื่อเป่าเป่า
อ่าดูหน้าเขาดูหน้าก็รู้เหม็นไม่เหม็นนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไม่มีอันนี้
เห็นนะ
ไม่มีถ้าคนเดินโซเซอย่างนี้มุกแกล้งทั้งนั้นไม่มีเราต้องพิสูจน์เลยคนที่เชื่อถือได้ที่สุดในคณะถูกแล้ว
ผมไว้ใจได้
นะ
เหม็นล้วนๆเลยเว้ย ไม่มี